สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพระเถระที่หลายๆ คนเคารพศรัทธาอย่างสูงเนี่ยนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะชาวโคราช ท่านคือหลวงพ่อคูณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่ค่ะ เรามีข้อมูลประวัติบทความหลายชิ้นเลยที่รวบรวมมาคุยกันวันนี้
ครับ เราจะมาลองพิจารณากันดูว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้หลวงพ่อคูณกลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คนมากมายขนาดนั้น
อืม
ถึงเรื่องวัตรปฏิบัติคำสอน แล้วก็บุคลิกเฉพาะตัวของท่านนะครับที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ มาเริ่มกันที่ช่วงชีวิตท่านก่อนนะคะ ท่านเกิด 4 ตุลาคม 2466 ค่ะ
ครับ ที่บ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมา
ใช่ค่ะ ชีวิตวัยเด็กก็ไม่ได้สบายนะคะ ทราบมาว่าต้องไปเป็นศิษย์วัดตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
เรียนหนังสือไทยเรียนขอมที่นั่น
ครับ แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญคือตอนที่ท่านบวชตอนแรกเลยนะ ท่านตั้งใจไว้แค่3 พรรษาเอง
อ้าวคือคะแค่3 พรรษา
ครับ แต่พอท่านเห็นความลำบากของผู้คนรอบตัว คนในบ้านเกิด ท่านก็เปลี่ยนใจเลย
เปลี่ยนใจเป็น
คืออุทิศตนอยู่ในผ้าเหลืองตลอดชีวิต เพื่อช่วยเหลือคนอื่น ตรงเนี้ยผมว่ามันสะท้อนความเมตตาในใจท่านตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะ
โห จริงด้วยค่ะ แล้วพอท่านอุปสมบทปี 2487
ครับ พศ 2487
ท่านก็ไปฝึกฝนด้านวิปัสสนากรรมฐานพุทธาคมกับครูบาอาจารย์เก่งๆ
ใช่ครับ อย่างเช่นหลวงพ่อแดง วัดหนองโพ หลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่
แล้วจากนั้นก็ออกธุดงค์เลยใช่ไหมคะ
ออกธุดงค์เลยครับ ท่านเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าเลยนะ ไปไกลถึงสปปลาวกัมพูชา
เท้าเปล่าเลยเหรอคะ
ครับ เผชิญความลำบากเยอะมาก ซึ่งการธุดงค์นี่แหละครับ คือการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจจริงๆ
อืม
ประสบการณ์ตรงนี้สำคัญมาก พอกลับมาวัดบ้านไร่ มันเหมือนเป็นพลังขับเคลื่อนให้ท่านพัฒนาวัด พัฒนาชุมชนอย่างจริงจังเลยครับ
การพัฒนาที่ว่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนสถานอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ รวมถึงสาธารณูปโภคด้วย ท่านเป็นแกนนำสร้างโรงเรียนเลยนะ
สร้างโรงเรียน
ใช่ครับ โดยไม่ใช้งบประมาณราชการเลย แล้วก็บริจาคเงินแบบว่ามหาศาลมาก
เท่าไหร่คะ พอจะประมาณได้ไหม
ๆ ที่ประเมินกันไว้คร่าวๆนะครับ อาจจะสูงถึงราวๆ 4,000 ล้านบาท
โอ้โห 4,000 ล้าน
ครับ สร้างโรงพยาบาล สถานีอนามัย วิทยาลัย หน่วยงานราชการต่างๆ เยอะมาก แล้วก็ยังมีส่วนที่ถวายโดยเสด็จพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกประมาณ 172 ล้านบาท
โอ้โห คือมันน่าทึ่งมากที่ศรัทธาของผู้คนถูกเปลี่ยนเป็นอะไรที่จับต้องได้ เป็นประโยชน์ต่อสังคมขนาดนี้
ใช่ครับ เป็นโมเดลการพัฒนาสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยศรัทธาจริง
แล้วถ้าพูดถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท่านล่ะคะ ที่คนจำได้แม่นเลย อย่างการใช้คำพูดกูมึง
ๆ อ๋อครับครับ
หรือท่านนั่งยองๆสูบยาเส้นมนโตๆทำไมภาพลักษณ์แบบนี้ถึงกลายเป็นที่รักของคนคะ
ผมว่านะ มันคือความจริงอะครับ ความไม่ถือตัวไม่เสแสร้ง ในยุคนั้นการที่พระผู้ใหญ่ใช้ภาษาธรรมดาธรรมดาแบบชาวบ้าน มันเหมือน ทลายกำแพงลงไปเลย
ทำให้คนรู้สึกเข้าถึงง่าย
ใช่ครับ รู้สึกว่าท่านเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่ง ถ้านั่งยองๆก็ยิ่งเสริมภาพความสมถะ ความติดดินเข้าไปอีก
แล้วเรื่องวัตถุมงคลหรือการปฏิบัติอย่างอื่นล่ะคะ การเคาะหัว การฝังตะกรุดทองคำที่ฮิตมากๆเลย
ครับ อันนั้นก็เป็นที่นิยมมากจริง
มันสะท้อนอะไรในสังคมตอนนั้นคะ
ๆ ก็ ส่วนหนึ่งอาจจะสะท้อนความต้องการที่พึ่งทางใจ ความเชื่อเรื่องโชคลาภเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย แต่ขณะเดียวกันนะ วิธีการของหลวงพ่อคูณมันก็ แบบว่าไม่ได้ซับซ้อน
ไม่ซับซ้อนยังไงคะ
อย่างการเคาะหัวเนี่ย ท่านก็บอกว่าใช้แทนการพรมน้ำมนต์เพราะคนมาเยอะพรมไม่ทั่วถึง หรือการเหยียบโฉนดที่ดินที่คนเอามาให้เหยียบ
อ๋อ มีเรื่องเหยียบโฉนดด้วย
ครับ ท่านก็เหยียบให้แล้วก็บอกว่า อยากขายคล่องก็ขายถูกๆสิวะ อะไรแบบนี้ คือมันมีคำสอนง่ายๆ แฝงอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความขลังอย่างเดียว
แฝงปรัชญาความจริงของชีวิตไว้ด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องความไม่โลภความพอดี
มีอีกเรื่องที่น่าสนใจแต่ก็แอบสะเทือนใจคือตอนที่ท่านไปช่วยเกลี้ยกล่อมโจร
อ๋อ ครับ เรื่องเสือทองกับเสือจิระ
ใช่ค่ะ ท่านไปกล่อมให้มอบตัวแต่สุดท้าย พวกเขาถูกประหารชีวิต
ครับ เหตุการณ์นั้นกระทบกระเทือนจิตใจท่านมากนะ ถึงขนาดว่าท่านออกจากวัดบ้านไร่ ไปจำพรรษาที่อื่นอยู่หลายปีเลย
เพราะอะไรคะ
เพราะท่านรู้สึกเหมือนท่านมีส่วนทำให้เขาต้องตายอะครับ มันแสดงถึงแก่นแท้ของความเมตตาธรรมในใจท่านจริง ๆ นะ
อืม ลึกซึ้งมากค่ะ พอพูดถึงแก่นแท้หัวใจหลักคำสอนของท่านจริง ๆ ก็คือเรื่องการให้ใช่ไหมคะ
ชัดเจนที่สุดเลยครับ ท่านย้ำเสมอว่า ยิ่งให้มันก็ยิ่งมา เงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของท่านเลย
อืม
แต่เป็นของส่วนรวมที่คนเขาฝากมา ให้เอาไปสร้างประโยชน์ต่อ
ซึ่งคุณงามความดีตรงนี้ก็ทำให้ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ถึง 3 ครั้งเลย
ถูกต้องครับ เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดี
กระทั่งวาระสุดท้ายของท่าน ตอนที่ท่านมรณภาพวันที่ 16 พฤษภาคม 2558
ครับ
พินัยกรรมของท่านก็ยังสะท้อนเรื่องการให้แบบถึงที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่านทำพินัยกรรมมอบสรีระสังขาร เป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สุดยอดของการบริจาคทานเลย
เป็นการให้คำสุดท้ายแล้วก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนสัจธรรมว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา
แม้ว่าหลวงพ่อคูณจะละสังขารไปแล้วนะคะ แต่สมญานาม ปราชญ์แห่งที่ราบสูง หรือเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดก็ยังคงอยู่
ครับผม
คำสอนความเมตตาของท่านก็ยังอยู่ในใจผู้ศรัทธาเสมอมา
ครับ และเรื่องราวของท่านก็น่าจะชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า การที่ศรัทธาเนี่ยมันถูกนำมาแปรเปลี่ยนเป็นพลังในการสร้างประโยชน์สุข ให้สังคมได้อย่างแบบว่าเป็นรูปธรรมมหาศาลขนาดนี้
ค่ะ
มันอาจจะเปิดมุมมองให้เราเห็นบทบาทของสถาบันศาสนาหรือพระสงฆ์ในการพัฒนาสังคมในมิติอื่น ๆ ด้วยก็ได้นะครับ นอกเหนือไปจากกรอบปฏิบัติที่เราคุ้นเคยกันอยู่